อ่านี่แหละฮะมาดูคดีของผู้กำกับโจ้บ้างทางผู้บังคับการกองปราบนะครับท่านบอกว่าสอบปากคำแล้วนะชุดจับกุมเนี่ยนะครับทั้งหกนายคือร่วมจับจริง
อืม
ร่วมจับจริงแต่จะมีความเกี่ยวข้องในการทำร้ายคือเอาถุงคลุมหัวผู้ต้องหานายมาวินจนตายหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ยังสรุปไม่ได้ส่วนเรื่องของโรคไบโพล่าของทางอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยท่านก็บอกว่าตรวจสอบอยู่ด้วยฮะ พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มครับท่านผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยบอกว่า คดีที่อดีตผู้กำกับโจ้กับพวกเจ็ดคนนะฮะ ซ้อมและทำร้ายนายมาวินคดีค้ายาเสพติดนะครับจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ก็สอบสวนแล้วตำรวจหกนายเป็นชุดจับกุมเป็นการสอบในฐานะพยานครับและให้การเป็นประโยชน์ซะด้วยยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์การจับกุมจริงและควบคุมผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดมาสอบปากคำจริงแต่หลังจากนั้นจะมีพฤติการอย่างไรต้องตรวจสอบในรายละเอียดครับส่วนทั้งหกนายเนี่ยจะเข้าข่ายความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยตอนนี้ยังบอกไม่ได้ยังชี้ไม่ได้อยู่ที่พนักงานสอบสวน ส่วนการขยายผลเส้นทางการเงินของอดีตผู้กำกับโจ้ที่ครอบครองรถหรูนะฮะ ก็มอบหมายให้กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอสเป็นผู้รับผิดชอบ โดยต้องสอบสวนอย่างละเอียดว่าข้อมูลที่มีการเผยแพร่เนี่ยเผยแพร่กันตามสื่อจริงหรือเปล่านะฮะรวมทั้งผู้ที่นำเข้ารถหรูเนี่ยจะรู้เห็นเป็นใจกับอดีตผู้กำกับโจ้ด้วยหรือไม่นะครับส่วนกระแสข่าวที่อดีตผู้กำกับโจ้เป็นไบโพล่านะครับอารมณ์แปรปรวนสุดขั้วนะฮะโรคนี้นะครับ คือท่านบอกว่าขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าเป็นก่อนหรือหลังนะฮะ มีการรักษาหรือเปล่าจะมาอ้างแบบลอยๆเนี่ยตำรวจบอกไม่มีหรอกน้ำหนักทางคดีนะอ้าวลองฟังท่านดูฮะ
ก็อยู่ที่หลักฐานว่าเขาเป็นจริงไหมมีการรักษาไหม นะตอนไม่ใช่มาเป็นตอนหลังอะไรเงี้ยต้องเป็นต้องเป็นอยู่ในในตอนแรกก่อนที่จะมาก่อเหตุอะไร กองปราบมีข้อมูลไหมจุดนี้ ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดครับเราไม่มองข้ามประเด็นไหนครับมีอะไรที่มาเข้ามาสะกิดนิดสะกิดหน่อยเราตรวจสอบหมดทุกอย่างครับ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้นะฮะนอกจากเป็นผู้ช่วยโฆษกสบคท่านเป็นจิตแพทย์นะประจำอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพท่านบอกว่าไบโพล่าถือเป็นโรคที่รักษาหายได้แต่ต้องรักษาต่อเนื่องนะฮะถ้าผู้ป่วยก่อเหตุเป็นคดีเนี่ยจะต้องดูว่าไอ้ช่วงก่อเหตุนั้นน่ะมันอยู่ในระยะใดของโรค ถ้ากระทำในช่วงที่โรคกำเริบก็อาจจะเอามาประกอบคดีได้แต่ถ้าเป็นช่วงโรคมันสงบอยู่คือไม่แสดงอาการเนี่ยจะเอามาใช้เนี่ยคงไม่ได้นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยทางการแพทย์เขามีวิธีประเมินแล้วก็การก่อเหตุหรือการกระทำความรุนแรงเนี่ยนะครับจะมากล่าวอ้างว่าเกิดจากไบโพล่าทำปั๊บไบโพล่าตบพัวก็ให้ไปทำคนเขาตายแล้วบอกไบโพล่าไม่ได้นะนะฮะขณะที่นายเดชากิติวิทยานันท์นะครับประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ ก็ตอบข้อซักถามกรณีอดีตผู้กำกับโจ้เป็นไบโพล่าเนี่ยจะรับโทษได้ไหมตามกฎหมายอ่ะ ท่านบอกว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบห้า การที่ผู้กระทำความผิดจะไม่ต้องรับโทษต้องเป็นกรณีที่ไม่สามารถ รู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลยเพราะมีจิตบกพร่องนะฮะเป็นโรคจิตเป็นจิตฟั่นเฟือนแต่ถ้าขณะกระทำการ ความผิดเนี่ยนะครับรู้ผิดชอบบังคับตัวเองได้ต้องรับผิดเต็มๆตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ไม่สามารถลดโทษได้ด้วย แต่หากผู้กำกับโจ้เป็นโรคจิตสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็น่าจะแต่งตั้งคนอื่นมาเป็นผู้กำกับตั้งแต่แรกนี่คือสไตล์ทนายเดชามาดูทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดกันบ้าง
อืม อืม
เขามีการโพสต์ Facebook ครับระบุว่าด่วน ได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนคดีผู้กำกับโจ้เพื่อให้ปากคำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สภ.เมืองนครสวรรค์ขอให้นำคลิปหลักฐานที่ผมก็คือทนายตั้มเนี่ยเผยแพร่เนี่ยมาสู่สำนวนการสอบสวนด้วยซึ่งจะมีการรายงานประเด็นที่สำคัญต่อไปนะครับ
อืม
มาดูความคืบหน้าของคณะกรรมการสี่ฝ่ายที่ร่วมชันสูตรศพนะครับผู้ต้องหาในคดีอดีตผู้กำกับโจ้ คืออัยการ ตำรวจแพทย์ฝ่ายปกครองยืนยันตรงกันครับมาวินมาวินขาดอากาศหายใจจากการใช้ถุงคลุมหัวครับ เมื่อช่วงเช้านะครับผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่หน้าห้องที่เกิดเหตุนะครับหรือว่าห้องเชือดบ้านกาแฟเนี่ย ภายในห้องปฏิบัติการชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ยังกั้นแนวห้ามเข้าออกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในนะฮะ แต่ด้านหน้าเนี่ยที่เป็นห้องปฏิบัติการสายตรวจงานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์ยังคงมีตำรวจสายตรวจหลายนายเข้าออกและปฏิบัติงานตามปกติ ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามนะฮะว่าการทำงานของตำรวจชุดศูนย์ห้าเนี่ยนะฮะไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่าทราบข้อมูลว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาไม่เจอชุดศูนย์ห้ามาปฏิบัติหน้าที่เลย พันตำรวจเอกอเนกตาวสุภาพท่านรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามนะครับท่านเป็นคณะทำงานพนักงานสอบสวนด้วยบอกว่า เป็นการสอบปากคำตำรวจชุดศูนย์ห้าที่เหลือเจ็ด เจ็ดนายแล้วซึ่งประเด็นเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุเบื้องต้นยังไม่พบบุคคลใดเข้าข่ายร่วมกระทำความผิดกับอดีตผู้กำกับโจ้นะฮะกับพวกที่อยู่ในห้องนั้นตอนเกิดเหตุยังไม่มีการออกหมายจับใครเพิ่มเนื่องจากยังต้องเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกในบางประเด็นและวันนี้แหละนะจะเรียกสอบพยานรายอื่นอีกสิบรายยืนยันว่าคดีนี้ไม่ยากและมีหลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิดที่ชี้พฤติการชัดเจนฮะ ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพแล้วก็โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เอาเอกสารมาให้ปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ครับ นายพิริยะ วัฒนมณีกุลนะครับท่านเป็นอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการสำนักงานอัยการจังหวัดนครสวรรค์ท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยมาร่วมกับตำรวจนะครับมาสอบสวนบุคลากรของทั้งสองโรงพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ระหว่างส่งตัวนายจิระพงษ์ธนพัฒน์หรือมาวินเนี่ยที่มารักษาตอนที่อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยพาผู้เสียชีวิตไปส่งที่โรงพยาบาลพริ้นปากน้ำโพ พบนายมาวินยังนะครับไม่รู้สึกตัวนะไม่มีชีพจร แพทย์จึงต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็ฉีดยากระตุ้นเพื่อให้มีสัญญาณชีพขึ้นมานั่นคือลักษณะการปฏิบัติหน้าที่ของหมอโดยปกติอยู่แล้วแม้ตอนนั้นนายมาวินเนี่ยจะกลับมามีสัญญาณชีพแล้วแต่ก็ถือว่าไม่ได้การไปเป็นการฟื้นคืนชีพนะฮะไม่ได้คืนชีวิตนะครับแต่เขาสามารถเนี่ยฟื้นคืนชีพจรเท่านั้น ส่วนข้อมูลของบุคคลที่ปล่อยคลิปเหตุการณ์นะฮะที่ทนายสิทธาเผยแพร่เนี่ยนายพิริยะท่านอัยการเห็นบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องไปหาตัวคนปล่อยคลิป เพราะหากนำคลิปดังกล่าวไปพิสูจน์ว่าไม่มีการตัดต่อก็สามารถใช้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีได้ทันทีครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดคดีอดีตผู้กำกับโจ้ฮะ
ค่ะ